ในเรื่องของอายุและการลงโทษในนรกเนี่ยนะ คือบางที เราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเยอะนะครับว่า มันจะต้องโทษกี่หมื่นกี่แสนปีเท่านั้นเท่านี้นะบางทีมันนึกไม่ออกแล้วก็ทำใจให้เชื่อไม่ได้ อย่าง อายุในนรกบางขุมเนี่ยมันไม่ได้นับกันเป็นปีมันนับกันเป็นกัปเป็นกัลป์ นะหมายความว่า มนุษย์เกิดตายเป็น หมื่นเป็นแสนชาติเนี่ยนี่ยังไม่ขึ้นจากนรกเลยนะ <laughs> บางทีเนี่ยคือถ้า เรามานั่งเจียระไนกันนะมันไม่จบมันไม่ได้คำตอบที่ออกมาเป็นภาพในหัว ที่ชัดเจนนะว่า อายุในนรกมันเท่าไหร่กันแน่ หรือว่า ไอการที่คนคนหนึ่งไปใช้กรรมในนรกไปใช้บาปในอบายภูมิเนี่ยนะ มันยืดเยื้อด้วยความรู้สึกยืดเยื้อแค่ไหนนะเอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันเวลาที่คุณฝันร้าย คุณ สมมติว่าคุณรู้ตัวว่าเนี่ย กำลังฝันร้ายอยู่แต่ไม่รู้จะออกจากฝันร้ายนั้นได้ยังไงนะแล้วก็มันยืดเยื้อไปเรื่อยๆไอ้ความรู้สึกอยากจะออกจากฝันร้ายมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็ยืดเยื้อไม่รู้จบนั่นแหละคืออายุของนรกชนิดหนึ่ง นะ คำว่านรกเนี่ยส่วนใหญ่ ที่ลงไปในนรกได้เนี่ยนะมันต้องมีโทษทัณฑ์ที่หนัก มันต้องมีอะไรที่ จะเป็นตัวคุมให้ได้รับผลแบบที่ทรมานนาน ทรมานกายทรมานใจ อย่างในโลกใบนี้ตอนที่เรายังครองสภาพมนุษย์อยู่อย่างนี้เนี่ยนะ เวลาที่ เรา จะ ที่เขา เรียกกันว่าตกนรกทั้งเป็นเนี่ย มันเป็นความทรมานทางใจ มันเป็นความรู้สึกว่าโอ้อีกกี่เดือนอีกกี่ปีนะที่มันจะหลุดออกจากสภาพแบบนี้บางคน เข้าไปอยู่ในคุกที่จับต้องได้มีลูกกรงแต่บางคนเนี่ยอยู่ในบ้าน ที่มันแสนสบาย แต่มีความทรมานใจ ราวกับ ตกอยู่ในนรกนะถามตัวเองอยู่ทุกวันเมื่อไหร่ถึงจะพ้นสภาพนี้ไปเมื่อไหร่ถึงจะ ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันนะ ไอ้สภาพยืดเยื้อยาวนาน ทางความทรมานใจนี่แหละ ที่มันเป็น ตัวที่ช่วยให้เราอนุมานได้ว่านรกเนี่ยมี อายุ ประมาณใด คือมันเป็นอายุทางความรู้สึก ว่ามันไม่สิ้นสุดสักทีนะ นี่ในความเป็นจริง คือบางทีเนี่ยถ้า คุณเจริญสติรู้กายใจไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะ บางที ถ้าคุณไปรับรู้อะไรที่มันเป็นของจริงเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ตรงกับตำรานะแต่สิ่งหนึ่งที่ คุณจะเชื่อ ได้ว่ามันตรงกันทั้งตำราแล้วก็ของจริงเนี่ยก็คือว่า ความทุกข์ที่เข้มข้น ในอบายภูมิเนี่ยมันไม่น่าพิสมัย แล้วมันยืดเยื้อยาวนานเหมือนจะไม่รู้จบจริงๆเนี่ยถ้าทำใจไว้อย่างนี้เนี่ยนะบางทีเราไม่ต้องการเป็นคำตอบที่ เป๊ะๆไปเลยว่ามันกี่เดือนกี่ปีเพราะกี่เดือนกี่ปีในโลกมนุษย์จริงๆแล้วไปตัดสินไอ้มิติอื่นเนี่ยไม่ได้นะ เพราะขึ้นต้นมามิติอื่นเนี่ยมันขึ้นมันต้องดูว่าจิตวิญญาณเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่นถ้าจิตใหญ่ เหมือนพระพรหมเนี่ยเวลาจะเหมือนหยุด เหมือนจะไม่มีการเคลื่อนของเวลาทั้งที่จริงๆมีการเคลื่อนนะแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันหยุดเพราะอะไรเพราะว่าจิตมันนิ่งมากมันไม่มีความเคลื่อนของจิตไอ้ความรู้สึกมันก็เลยเหมือนกับไม่มีเวลาเคลื่อน นะแต่ถ้าเป็นไอ้ อย่าง จิตเล็กนะประเภทมดปลวกหรือว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือว่าสัตว์นรกหรือว่าไอ้เปรตใน แดนเปรตอะไรเนี่ยนะคือลักษณะจิตพวกนั้นเนี่ยมันจะยู่ยี่ มันจะ เหมือนกับ เป็นจิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยความอึดอัดเต็มไปด้วยความ ไม่เป็นสุขนะไม่อยู่นิ่งเนี่ยเวลามันก็เคลื่อนไปเร็ว โทษเวลามันก็เคลื่อนไปช้านะ คือยิ่งจิตยู่ยี่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งมีความอึดอัดทรมานและความทรมานความทุกข์เนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้าเพราะมันไม่อยากให้อยู่ในสภาพนั้นมันอยากจะหลุดออกจากสภาพนั้นไอ้ความใจร้อนเร่งร้อนอยากจะหลุดออกจากสภาพนั้นนั่นแหละที่ทำให้เวลาเหมือนเคลื่อนผ่านไปอย่างเชื่องช้านะ อันนี้ ก็เป็นเรื่องจริง ที่คุณเนี่ย สามารถทราบได้ นับตั้งแต่กำลังเจริญสติโดยอาศัยกายมนุษย์นี้จิตมนุษย์แบบนี้นะเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ ส่องให้เห็นไอ้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องภาวะภพภูมิ นี้ถ้า หากว่า พอจะ ได้ แนวทางตรงนี้จับจุดถูกนะว่ายิ่งจิตมีความทุกข์เท่าไหร่เวลายิ่งเคลื่อนไปช้ามากขึ้นเท่านั้นยิ่งจิตมีความสุขมากขึ้นเท่าไหร่นะเวลายิ่งเคลื่อนผ่านไปเร็วหรือว่าเรากับไม่ผ่านคือไม่มีเวลาอยู่เลยคือเวลาแทบจะคือพูดง่ายๆว่าเข้าสู่ภาวะสมบูรณ์นะตอนได้ฌานตอนที่จิตมันมีความหนักแน่นถึงอัปปนาสมาธิเข้าถึงฐานจริงๆเนี่ยนะจะเหมือนเวลามันหยุดก็เพราะว่า มันมีความสุข มัน มันไม่รู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหวนะอันนี้จับจุดจากตรงนี้แล้วก็เราจะสามารถอนุมานได้ถูกว่าภพภูมิต่างๆเนี่ยนับจากล่างสุดไปถึงบนสุดเนี่ยนะมีความต่างกันอย่างไรไอ้ที่จะไม่มีเวลาเคลื่อนจริงๆเนี่ยคือนิพพานเท่านั้น อย่างพระพรหมเนี่ยรู้สึกว่าเวลาหยุดแต่จริงๆเนี่ยยังมีอัสสาสะปัสสาสะได้คือมีลมหายใจนะเข้าออก อย่างพวกที่ เป็นพรหมชั้นที่เรียกว่าเป็นปฐมฌานอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ต้องมีสภาพทางกายอะไรบางอย่างสภาพอันเป็นทิพย์ที่จับต้องได้นะโดยความเป็นทิพย์เนี่ยที่เคลื่อนไหวก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เวลาหยุดจริงมันมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวแต่อย่างพรหม บางพวกเนี่ยคือไม่มีรูปให้จับต้องเลยนะเป็น สภาพของจิตอย่างเดียวที่ยึดเอาอากาศเป็นอารมณ์หรือว่ายึดเอาตัวรู้เป็นอารมณ์หรือว่ายึดเอาความไม่มีอะไรเลยเป็นตัวอารมณ์อย่างนี้เนี่ยนะคือมันก็จะเหมือนกับเวลาไม่ผ่านไปจริงๆมันอยู่อย่างนั้นคงสภาพอยู่อย่างนั้นแต่ที่แท้แล้วเนี่ย มันก็จะมีการปฏิรูปของ ภาวะทางจิตถ้าหากว่า ถึงอายุไขเนี่ยมันก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ใหม่หรือแม้แต่กระทั่งกระโจนลงมา ลงนรกได้อีกนะถ้าหากว่า บาปกรรมมันจะให้ผลจริงๆนะ ก็พูดง่ายๆนะครับว่าอายุของภพภูมิอื่นๆเนี่ยเราประมาณเอาไม่ได้ด้วยวันเดือนปีแบบมนุษย์หรอกนะแต่เราสามารถอนุมานได้ว่ายิ่งทุกข์นะเวลายิ่งผ่านไปช้ายิ่งสุขเวลายิ่งผ่านไปเร็ว